เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆบรรยากาศดีนะครับ พร้อมที่ดิน ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับ เป็นบ้านมือหนึ่งนะครับ สามารถยื่นกู้ธนาคารได้ด้วยนะครับ ก็ลูกค้าทำเรื่องเองนะครับ เจ้าของบอกเอาไว้นะครับ ตัวบ้านบรรยากาศสวยร่มรื่นนะครับ ใกล้บ้านคนนะครับ มีคนอยู่อยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบายนะครับ นะครับ เดินทางไปตัวอำเภอตลาดสดปั๊มน้ำมัน เดินทางง่ายครับ สะดวกไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ ราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นเองนะครับ เนื้อที่ถึงหนึ่งไร่เลยนะครับ บ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ นะครับ มีหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกครับ ลานจอดรถด้านข้างนะครับ โรงจอดรถให้ด้วยนะครับ มีสระน้ำให้หลังบ้านด้วยนะครับ ขนาด ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ เอาไว้ปลูกผักทำสวนรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะครับ พื้นที่กว้างถึงหนึ่งไร่เลยนะครับ ก็ สี่ร้อย ตารางวานะครับ หนึ่งไร่ มีบริการจัดสวนล้อมรั้วให้ด้วยนะครับ มีเพื่อนบ้านและยังแถมแอร์ถึงสองตัวกันไปเลยนะครับ ฟรีค่าโอน ตัวที่ดินอยู่ใกล้ตลาดสดนะครับ โรงเรียนวัดอำเภอเซเว่นร้านค้านะครับ อยู่ในละแวกใกล้เคียงกันนะครับ ติดทางสาธารณะในชุมชนครับ เอกสารเป็นโฉนดพร้อมโอนครับ พร้อมกับทำเรื่องขอเลขที่บ้านให้ด้วยนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ มีพิกัด จี พี เอส ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูตำแหน่งดูทำเลที่แน่นอนก่อนได้ครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ